อ้าวได้แล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้วโอ้ยนะครับนี่จังซี่แล้ว โอ้ยหนุ่มแจ็คกี้มื้อนี้เบิดคำสิเว้าอีหลีครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เอาความ <laughs> บ่ฉลาดของเจ้าของหรือว่าความโง่ความบกพร่องเจ้าของมาให้พี่น้องเบิ่งครับ อ่าเมื่อคืนนี่นะครับผม ลงรถไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งครับ อ่า บาที่ลงไปแล้วปุ๊บล็อกประตูเรียบร้อยซื้อของออกมาจกหากุญแจบ่เห็น <laughs> กุญแจเสียบคาอยู่ในรถนี่แหละครับ โอ้ยเฮ็ดจังได๋มาสั่นมาก็เลยนะครับประสานงานไปหา ป้าหน่อยสไป ดอท คอม พอดีแล้วมีลูกไส้ นะครับเป็นช่างกุญแจนะครับซื้อน้องสไป มาซอยครับมาเปิดประตูให้ จังได้ครับพี่น้องครับเอาไปเบิ่งวิธีการเปิดเพิ่นได้พี่น้องเด้อ ใส่เวลาที่หน่อยนะครับบ่เกินนาทีนะครับบ่เกินนาทีหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นอาชีพที่น่า นะครับผู้เพิ่นดีกะนะครับเป็นอาชีพดีซอยเหลือคนเลยล่ะแต่ว่าอย่าให้อาชีพนี้ไปอยู่กับมิจฉาชีพเท่านั้นล่ะเพราะว่าอาชีพนี้ที่อยู่มิจฉาชีพนี่อันตรายเลยครับพี่น้องครับเพราะว่านี่มันคือ การไขกุญแจ นะครับโดย มีอุปกรณ์ใช้งานเพียงไม่ถึงนาทีครับ เปิดรถได้ครับแต่โดยเฉพาะรถเริ่มกุญแจไว้ยังจะ ยังดีครับเปิดประตูไปเพื่อสตาร์ทได้เลยดินะครับอันนี้คือถ้าอยู่กับมิจฉาชีพแต่ว่าถ้าเฮ็ดอยู่กับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานซอยเหลือสังคม ซอยเหลือคนคือจังน้องสปายนี่ก็ดีอย่างหนึ่งอ่ะไปเบิ่งคลิปครับ ว่าเพิ่นเปิดจังไหนใช้เวลาโดนประมาณไหนครับกับ คลิปนี้นะครับนะลืมเปิดลืม ลืมถอดกุญแจพี่น้องครับเมื่อนี้ผมลืมกุญแจรถ ลืมกุญแจรถไว้ในรถนะครับก็เลย ให้ช่าง ช่างมาไขให้อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ช่างใช้เวลาในการไขอันนี้ได้ยินข่าวว่าแป๊บเดียว แป๊บเดียวเลยนะครับนี่ ลืมกุญแจรถครับพี่น้อง นะครับเสียบกีดีในรถครับ เสียบกีดีไปค่ารถไปแล้วอ่ะนะครับเดี๋ยวทาง ทางช่างนะครับ กำลังไขให้ อันนี้เป็นความรู้ที่สร้างอาชีพด้วยครับบอนว่าเพิ่นเฮ็ดมาเพื่อมิจฉาชีพนะครับ อ่าเป็นความรู้ที่สามารถช่วยเหลือ อ้าวได้แล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้วโอ้ยนะครับนี่จังซี่แล้ว
มาถ่ายรูปเก็บงาน
อ่า นะครับนะพอดีทางช่างก็จะถ่ายรูปเก็บมันทางนี้ก็ถ่ายคลิปเหมือนกันจะลงช่อง <laughs> พูดแล้วครับกุญแจค่าอยู่หมดแล้ว อ่าได้ได้ครับมา อ่าได้ถ่ายเลยครับ เดี๋ยวจะได้ถามชื่อร้านชื่อเอ่อถามเบอร์โทรไว้นะครับ เพื่อว่าพี่น้องบางคนเปิดเบิ่ง YouTube ค่ะเดี๋ยวจะลืมปัญหาลืมกุญแจรถคือกันครับผมเนาะอ่า แนะนำหน่อยครับ
ครับร้าน ไอ เอ็ม พี Notebook นะครับ อยู่หลังมขขอนแก่นโทรได้ครับ
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดหกสามสี่
เบอร์โทร
สามหนึ่งหกสอง ครับผมก็ส่วนมากก็
ครับ
วิ่งงานอย่างเดียว
โมวิ่งงานคืออย่างนี้บ่อยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ ครับผมก็วิ่งออกมาเปิดอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เอานะครับสามารถโทรได้ตลอด
ครับผม
นะครับ อันนี้มันลืมยุพยืนไปเลยครับอำเภอพยืน อ่าขอบคุณร้านไอ
ครับ
เอ็ม พี มากนะครับยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้ในในคลิปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ